สวัสดีครับพี่เอกแบบบ้านสวยนะฮะจากช่องแบบบ้านสวยนะครับช่องอยากจะพูดเรื่องบ้านกันวันนี้พี่เอก พามาเดินริมน้ำเนาะริมน้ำเมืองจันทร์นะครับถ้าเกิดใครมาเมืองจันทร์เนี่ยต้องมาริมน้ำเลยที่นี่ก็จะมีร้านอาหารมีคาเฟ่มีโรงแรมมีโฮสเทลมีแม้กระทั่งเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นะแล้วก็มีบ้านเก่าๆน่าจะสมัยร.5แหละนะครับ มีอะไรเยอะเลยนะครับใครที่มาเมืองจันทร์ไม่ควรพลาดนะครับก็มาเดินได้ทั้งวันเลยตั้งแต่ช่วงกลางวัน นะครับคือเช้ามาพักที่นี่ก็ได้กลางวัน นะครับก็ทานอาหารที่นี่แล้วก็เย็นก็ยังเปิดอยู่นะครับก็มีร้านที่เปิดถึงเย็นเปิดถึงกลางคืนเลย นะครับวันนี้พี่เอกมาพาทีมงานมาทานกาแฟแล้วก็เห็นร้านนี้น่ารักมากเลย คือคอนเซปต์ในการออกแบบนี้แบบ โดนใจอ่ะคือทำน้อยแต่ได้มากนะครับ คอนเซปต์ในการแต่งร้านก็คือเน้นสไตล์แบบ ดิบๆหน่อยนะครับผสมกับงานที่เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ของเก่า นะครับ แล้วก็อิฐบล็อกเนี่ยก็เอามาเลือกใช้นะมีทั้งอิฐช่องลมนะครับแล้วก็มีอิฐบล็อกที่เป็นบล็อกสั่งพิเศษนะอันนี้ไม่ได้ขายทั่วไปนะครับความหนาจะได้ แล้วก็ความแข็งแรงก็จะมีฉะนั้นการที่เรามาใช้อย่างเงี้ยเราต้องเลือกหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าหยิบตามท้องตลาดมาก็ใช้ได้เลยอันนี้ก็ไม่ใช่ <laughs> น้องเจ้าของร้านร้านนี้ชื่อร้าน Comming Cafe นะครับลืมแนะนำชื่อร้านเลยอยู่ริมน้ำเมืองจันทร์นะครับ
กะปิโซดาค่ะ
มาปิโซดาเมนูแนะนำเลยถ้าเมืองจันทร์เนี่ย คือจะนอกจากน้ำมะนาวนะจะมีน้ำมะปรี๊ด นะครับใครไม่รู้จักน้ำมะปรี๊ดต้องมาเมืองจันทร์นะครับน้ำมะปรี๊ดนี่คือเป็น อะไรหลายเป็นกิมมิค แล้วก็ เป็นกิมมิคของเมืองจันทร์เลยหยิบได้เลยหยิบได้เลยครับไม่เป็นไร นะครับน้องที่น้องตุ๊กตานะครับน้องติ๊ก
ตา
นะครับเป็นเจ้าของร้านนะครับใครมาก็ทักทายได้อัธยาศัยดีแล้วก็
ดีค่ะ
<laughs> น้องๆน่ารักทั้งคู่นะครับก็ถือโอกาสอุดหนุนน้อง นะครับก็ใครมานะอย่าลืมมาทักทายกันแล้วเนี่ยพี่เอกจะเก็บบรรยากาศให้นะครับใครที่ต้องการจะแต่งร้านแบบเอาง่ายๆเลยนะไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ มันได้มุมประมาณนี้ได้สีได้สัน แล้วก็ได้แสงและเงานะครับแล้วก็การจัดฟังก์ชันเนี่ยมันง่ายมากนะครับ มันทำให้เราแบบดูแลง่ายด้วยนะครับก็อย่างที่พี่เอกบอกไปใช้อิฐบล็อกบ้างใช้อิฐช่องลมบ้างเนี่ยผนังของเดิมเนี่ยสีของเก่ารู้สึกจะเป็นสีเหลืองๆใช่ไหม
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองเนาะ สีเหลืองไข่ทีนี้น้องก็ทำง่ายๆเลยก็เอาสีล็อบมาป้าย ก็คือป้ายแบบไม่ต้องไปสนใจเลยว่ามันจะออกมายังไง
จริงๆงบ
<laughs> ใช่ไหม
จริงๆงบหมดค่ะ
<laughs> <laughs> ไม่ใช่หรอกน้องเขาตั้งใจน้องเขาตั้งใจคือมันเป็นสิ่งแรกที่น้องเขาคิดแหละพี่ว่าใช่ป่ะคิดว่าทำยังไงให้มันถูกที่สุดอะเนาะ
ใช่
เออ เนี่ย เข้าความดิบด้วย
ใช่
ใช่ไหมไม่เข้ากับหน้าน้องทั้งสองคนเลย
ถ้าพี่รู้จักก็จะ
<laughs> ใช่ไหม
เปลี่ยนคำพูด
เออ
พี่จะเปลี่ยนคำพูด
<laughs> ก็โอเคนะพี่ว่าดีเลยแหละนะครับ ข้างบนยังเป็นไม้อยู่นะก็คือพอไอ้พวกที่มันดิบมากๆเนี่ยแล้วมันมีไม้ตัดมันทำให้ มันไม่ดิบจนสุดโต่งอ่ะมันก็ยังมีความซอฟต์ของมันนี่ดูป้ายร้านได้ไหม ป้ายร้านยังเป็นแบบสนิมสนิมนะ
สนิมใช่
อันนี้ต้องไปทิ้งให้ขึ้นสนิมไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้
ทำให้มันเป็นสนิม
ทำให้เป็นสนิมใช่ไหม ใช้น้ำยาใช่ไหม อ๋อใช้กด อ๋อนี่เป็นไงเท่มากไม่ใช่ว่าหยิบของเก่ามาใช้นะคือเอาของใหม่ <laughs> ของใหม่มาทำให้เก่า ไม่ธรรมดาก็น่าจะครบถ้วนเดี๋ยวน้องๆทีมงานจะเก็บภาพอินเสิร์ตให้นะครับว่ามีมุมไหนเก๋ๆบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามพี่เอกไปเรื่อยๆนะพี่เอกจะพยายามแนะนำคาเฟ่แถวๆออฟฟิศพี่เอกแหละ นะครับขี้เกียจไปไหนไกล <laughs> ไม่ใช่แล้วคือมันมีของดีเยอะของดีรอบตัวเราไม่จำเป็นต้องไปไหนไกลนะครับแล้วก็ บางเรื่องบางราวเนี่ยมันมีเรื่องเล่าของเขานะครับอย่างเมืองจันทร์เนี่ยเป็นเมืองเก่าอีกเมืองหนึ่งเมืองพระเจ้าตากนะครับมันมีเรื่องเล่ามีริมน้ำมีทะเลมีภูเขา มีน้ำตกนะครับ ฉะนั้นพี่เอกจะมีคอนเทนต์นี้มาให้เรื่อยๆนะครับติดตามชมนะครับวันนี้พี่เอกต้องลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ มี Facebook ร้านไหม
มีค่ะก็ Comming Cafe ได้เลย
โอเค
ก็จะถ่ายผ่านรูได้นะคะให้พี่เอกนั่งนั่งตรงนี้แล้วพี่ถ่ายผ่าน
อ๋อกิมมิคของร้านเลยต้องมีรูนี้
ใช่
เอาเหอะเอาอะไรที่เราคิดว่ามันสวยเอาเลย
มันจะเก็บฟุตไปเยอะ
เอาทุกมุมร้านเลย